วันนี้มาทำอาหารกันค่ะ ไม่รู้จะได้อาหารหรืองานเข้า เดี๋ยวรู้กัน ข้าวซอยอาหารเหนือโคตรอร่อย ใครๆก็ชอบ แต่ทำเองโคตรยุ่งยาก เอาเหอะ เดี๋ยวเชฟจัดให้ ขั้นแรกนะ พริกแกงข้าวซอย หาซื้อเอาง่ายสุด ถ้าจะตำเองนะ เตรียมแรงไว้ได้เลยตำไปด่าผัวไปไม่ว่ากัน เอาพริกแกงลงผัดกับหัวกะทิให้หอมแตกมัน ผัดจนเพื่อนบ้านข้างห้องด่าว่าทำไมอร่อยจัง ใส่เนื้อไก่ลงไป จะน่องจะสะโพกจัดเลยที่ชอบ เอาไก่ผัดกับพริกแกง พอให้ไก่เปลี่ยนสี แล้วเติมกะทิที่เหลือ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ใส่น้ำตาลปี๊บ ถ้าอยากได้หวานๆหน่อย ก็ใส่น้ำตาลเยอะหน่อย ชิมดู เดี๋ยวจะรู้ว่าอร่อยแค่ไหน เคี่ยวไปเรื่อยๆ ให้ไก่นุ่มเปื่อย น้ำแกงข้นกำลังดี อันนี้สำคัญนะ ใจเย็นๆ เส้นข้าวซอยลวกเอา แล้วก็มีเส้นทอดกรอบๆด้วยนะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะ กินคู่กัน จัดจาน เอาเส้นใส่ถ้วย ตักน้ำแกงใส่ ไก่ลงไปเยอะๆ โปะด้วยเส้นทอดกรอบๆ เครื่องเคียงนะ หอมแดงซอย ผักกาดดอง มะนาว บีบ พริกขั่ว อันนี้แล้วแต่ชอบเลย เห็นไหม ง่ายจะตาย ยุ่งแค่ตอนเตรียมวัตถุดิบนิดหน่อย ถ้าชอบเรื่องเลอะเลอะเทอะๆ กดติดตามไว้นะ